ปล่อยผีปล่อยของสองความเชื่ออาถรรพ์ในวันพระ เสียงกรีดร้องโหยหวนด้วยความหิวโหยของเปรต ดังขึ้นมาเป็นระยะระยะ ท่ามกลางความมืดสลัวของท้องฟ้าในยามราตรี สลับกับเสียงกู่ร้องของนกแสก สอดผสานแว่วมาตามสายลม ทำเอาผู้คนขวัญผวาเมื่อถึงคืนวันพระ เพราะเชื่อกันว่า นอกจากจะเป็นวันทำบุญรักษาอุโบสถถือศีลแล้ว ยังเป็นวันที่เหล่าวิญญาณทั้งหลายจะออกมาขอส่วนบุญส่วนกุศล ความเชื่อนี้อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น โดยสืบเนื่องตั้งแต่สมัยโบราณ ด้วยว่าวันพระนั้นเป็นวันพิเศษในทางพระพุทธศาสนา เรียกวันพระอีกชื่อหนึ่งว่า วันธรรมสวนะ หรือวันอุโบสถ เป็นวันแห่งการถือศีลฟังธรรม ประกอบคุณงามความดีในคติพุทธ โดยในเดือนหนึ่งจะมีวันพระอยู่ทั้งหมด 4 วันได้แก่ วันขึ้น 8 ค่ำ วันขึ้น 15 ค่ำ แรม 8 ค่ำ แรม 15 ค่ำ หรือแรม 14 ค่ำในเดือนขาด สมัยก่อน หากถึงวันพระ พุทธศาสนิกชนก็มักจะเดินทางไปที่วัด เพื่อฟังธรรมเทศนา จวบจนในปัจจุบัน พุทธศาสนิกชนก็ยังให้ความสำคัญกับวันพระ หลายคนถือเอาวันพระเป็นวันของการถือศีล เป็นวันทำบุญใส่บาตร และอื่นๆอีกมากมาย วันพระจึงเป็นวันสำคัญมาตั้งแต่สมัยโบราณ และมีความเชื่อเกี่ยวกับอาถรรพ์ของวันพระที่มักจะเกิดขึ้น2ประการคือ 1. วันปล่อยผี บางท้องถิ่นจะมีความเชื่อว่าวันพระเป็นวันปล่อยผี หรือวันปลดปล่อยวิญญาณ อีกทั้งยังเชื่อว่าในวันพระใหญ่ขึ้น 15 ค่ำ ยมโลกจะงดการทรมานสัตว์ที่ได้รับโทษทัณฑ์ และเปิดโอกาสให้สัตว์นรกเหล่านั้นสามารถขึ้นมารับบุญกับมนุษย์ได้ จึงทำให้เชื่อว่าในวันพระใหญ่จะมีวิญญาณออกมามากมายกว่าปกติ เพื่อมาขอส่วนบุญกับมนุษย์ จึงเป็นที่เล่าขานกันว่า มักจะมีเปรตออกมากรีดร้อง มาขอส่วนบุญในวันพระ ขณะที่บางความเชื่อก็ว่า ในยมโลกจะหยุดทรมานสัตว์นรกเท่านั้น แต่ไม่ปล่อยให้ออกมา ส่วนในมหานรก หรือนรกภูมิใหญ่ สัตว์นรกก็ยังคงรับกรรมของตนตามปกติ อย่างไรก็ดี ความเชื่อนี้เป็นสิ่งที่คนสมัยก่อนบอกเล่าสืบมา เพื่อให้ลูกหลานทำบุญถือศีลในวันพระ แล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว หรือวิญญาณทั้งหลายที่ไม่ใช่ญาติก็ตาม ซึ่งการอุทิศบุญให้วิญญาณ ก็เป็นการทำบุญอีกประการหนึ่งเช่นกัน วันปล่อยของ โดยความเชื่อแล้ว การปล่อยของของผู้เล่นวิชาทางไสยศาสตร์ จะมีการปล่อยของในวันอังคาร วันเสาร์ หรือไม่ก็วันโกนวันพระ เพื่อให้ของนั้นไม่เข้าตัว เพราะหากไม่ปล่อยของ ก็จะเกิดความเดือดร้อนแก่ตนเอง ทำให้ตนเองมีอันเป็นไปต่างๆนานา จึงต้องปล่อยของออกไป โดยไม่จำเพาะเจาะจงว่าจะต้องทำใส่ใคร หรือปล่อยออกไปแล้ว ก็สุดแท้แต่เวรกรรมของผู้ที่โดนของนั้นๆ เรียกว่า ลมเพลมพัด ซึ่งคนที่จะถูกลมเพลมพัด โดนของที่ถูกปล่อยมาได้ จะต้องมีวาระกรรมที่มาถึงตัวแล้วเท่านั้น จะหลบอย่างไรก็หลบไม่พ้น และต้องหาทางแก้หรือถอนของกันต่อไป แต่หากผู้ใดยังไม่มีวาระกรรมที่จะมาถึง ก็จะไม่ถูกลมเพลมพัด ขณะเดียวกันก็มีวิธีป้องกันตามที่คนโบราณบอกไว้ เช่น หากวันพระวันโกน มีเสียงดังอะไรเกิดขึ้น ก็อย่าไปทัก เพราะอาจจะเป็นของที่ถูกปล่อยออกมา หากไปทัก ของนั้นก็จะเข้าตัวได้ เข้าวัดฟังธรรมในวันพระ ป้องกันสิ่งเลวร้าย ดังนั้นเพื่อป้องกันสิ่งที่ไม่ดีและอาถรรพ์ต่างๆ คนสมัยก่อนจะให้ความสำคัญกับวันพระ คือในวันพระจะงดกิจทั้งปวง ทั้งการทำงาน การเดินทางไกลต่างๆ จะเข้าวัดฟังธรรมอย่างเดียวเท่านั้น ความเชื่อในเรื่องนี้ที่ได้ยินได้ฟังสืบต่อกันมา ก็เพื่อชักจูงใจให้เข้าวัด ถือศีล ทำความดี ละเว้นความชั่ว เป็นการสร้างบุญให้เกิดแก่ตนเอง โดยไม่ต้องหวังพึ่งเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ เพราะผลบุญกุศลเท่านั้น จะเป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันตนเอง ให้รอดพ้นจากสิ่งไม่ดี ขณะเดียวกันสมัยก่อน คนบางส่วนเชื่อว่า วันพระเทวดาไม่อยู่ เพราะเทวดาจะมาฟังธรรมที่ธรรมสภาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทวดาจึงไม่อาจดูแลปกป้องมนุษย์ได้ ทำให้คนสมัยก่อนหยุดทำงานในวันพระ แม้แต่ใบไม้สักใบก็จะไม่เด็ดออกจากต้น โรงฆ่าสัตว์ต่างๆก็จะหยุดทำลายชีวิต โดยเฉพาะในวันพระใหญ่ ขึ้น 15 ค่ำ จะเคร่งครัดเป็นพิเศษ เพื่อละเว้นจากการทำชั่ว รักษาศีล เข้าวัดฟังธรรม เพื่อป้องกันตนเองให้พ้นจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย สำหรับความเชื่อเกี่ยวกับวันพระนั้น มีอยู่อย่างมากหลาย แตกต่างกันไปแต่ในละท้องถิ่น ที่ได้ยินได้ฟังกันมา ส่วนจะเชื่อหรือไม่ก็สุดแท้แต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคล หากแต่พิจารณาแล้ว ความเชื่อเหล่านี้ก็มีประโยชน์อยู่ไม่น้อย เพราะได้โน้มน้าวชักจูง ให้ทำความดี ละเว้นความชั่ว เพียงแต่ไม่กี่วันในหนึ่งเดือน ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำ เพราะอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของใครหลายคน ที่อยากจะทำความดีในทุกๆวัน ไม่เฉพาะเจาะจงวันพระเท่านั้น สำหรับวันนี้ทางช่องตำหนักดวงขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ